ไผว่าตำบลคำเจริญเฮาสิฮ้าง อยากสิจูงแขนไปเมือง วัฒนธรรมก็ยังตั้งโจโกมันสิฮ้างบ่อนจังใด กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระครูเกษมธรรมานุวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล และพระเถระทุกรูปค่ะ เรียน ท่านอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเทพศิรินทร์ อิ่มใจ ท่านนายอำเภอตระการพืชผล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ท่านสุทธิชัย จรุงเนตร ท่านสิริรัตน์ เด่นวรพงษาสุข นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้กำกับ สภ.ตระการพืชผลค่ะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฮี ชาวตำบลคำเจริญของเฮานะคะ ดิฉันค่ะ ดร.ณัฐอร นพเคราะห์ หมอดูต๊อกแต๊กA4 ในฐานะคณะผู้จัดงานการบวงสรวงปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา ประจำปี 2568 เป็นเทื่อที่ 3 ค่ะ มีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่มื้อนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากพ่อพญามาเหยียบเมืองเฮาค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ปรบมือให้ผู้ว่าเฮาเนี่ยค่ะ สวดๆ ให้เพิ่นดังๆ เนี่ยค่ะ เพิ่นได้มาแล้วนะคะ เขาบอกเลยค่ะว่าพ่อพญามาเหยียบเมืองเฮา ต่อไปนี้ค่ะ บ้านฮีเฮา ตำบลคำเจริญเฮา หมู่บ้านเฮา แถวนี้สิเจริญงอกงามไปนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ขอเว้าถึงจุดประสงค์ในการจัดงานเทื่อนี้นะคะ หลักๆ เลยค่ะ จุดประสงค์ของเฮาในการจัดงานเทื่อนี้ค่ะ คือเพื่อสืบสานค่ะ ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะคะ ของชุมชนค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นความสามัคคีค่ะ ของชาวบ้านเฮานะคะ บ่ว่าจะเป็นด้านหลังค่ะ ที่นำมาเนี่ยนะคะ ประธานนะคะ ที่ซอยจัดงานเฮา ลุงประจวบ ผาลีพัฒน์ค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำเจริญค่ะ นี่แหละค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลังงานนี่สิสำเร็จบ่ได้เด้ค่ะ ถ้าขาดพ่องานแบบเพิ่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่ของเฮาค่ะ ผู้ใหญ่บ้านโพนหมู่ 3 นะคะ ผู้ใหญ่บ้านเฮาหมู่ 2 นะคะ พอดีวันเกิดเพิ่นค่ะนะคะ ผู้ว่ามาวันเกิดเพิ่นพอดีค่ะนะคะ สอบต. ทั้งสองหมู่นะคะ แล้วก็ทีมงาน อบต. เฮา อสม. อีกนะคะ ทั้งตำบลแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ หมอดูต๊อกแต๊กนี่เฮ็ดงานผู้เดียวก็บ่ได้ค่ะผู้ว่าค่ะ ถ้าบ่มีแฮงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง จึงได้จัดมาเป็นเทื่อที่ 3 ค่ะนะคะ ก่อนสิได้ตั้งเพิ่นตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าหมอดูต๊อกแต๊กได้อธิษฐานไว้นะคะ ตอนเรียนปริญญาเอก เฮ็ดเรื่องพญานาคค่ะ วิทยานิพนธ์นี่ทำเรื่องการสร้างตราสินค้าเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยความเชื่อเรื่องพญานาคนะคะ ก็เลยว่าถ้าเรียนจบนะคะ ตามกำหนดนี่สิตั้งเพิ่นไว้หน้านี่ เพราะว่าศาลาตรงนี้ค่ะ เรามีไว้ปฏิบัติธรรม ทุกปีเนี่ยค่ะ ต้นปีเฮาสิมีงานเข้าปฏิบัติกรรมนะคะ 9 วัน 9 คืน เฮาก็ได้สั่งตรงนี้งบประมาณ 3 ล้าน 5 นะคะ หมอดูต้อกแต้กและแฟนคลับ และชาวบ้านฮีร่วมกันสร้างทั้งหมด 3 ล้าน 5 2 ปีค่ะ นะคะ เฮาก็เลยได้ตั้งตรงนี้ บ่เฮ็ดให้บ้านฮีสิไปเฮ็ดให้บ้านใดแม่นบ่คะ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้บ้านเฮานะคะ มื้อนี้สิได้เว้าหลายน้อยหนึ่งนะคะผู้ว่าค่ะ ตื่นเต้นหลาย ดีใจหลายที่ผู้ว่ามามื้อนี้แล้วก็มื้อนี้บ่แม่นว่ามีแต่ผู้ว่ามาเด้ค่ะ เฮามีโอกาสต้อนรับนะคะ สมาคมการท่องเที่ยวเพิ่นนายกก็มา นี่ปรบมือให้เพิ่นแหน่ค่ะ นายกส้มนะคะ คุณศิริรัตน์นี่ เพิ่นก็สิผลักดันให้มีการท่องเที่ยวสายมู สายวัฒนธรรมของเฮาเกิดขึ้นอีกค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านนะคะ รุจิเรศนะคะ GM จากโรงแรมเซ็นทาราค่ะ สปอนเซอร์รายใหญ่ของแม่หมอเด้อค่ะ เห็นเช็คอินโรงแรมดูๆ นั่นนะคะ นี่วันนี้เขาสปอนเซอร์โรงแรมให้คุณจักรจันทร์ อคัมย์สิรินะคะ การนี้ล่ะค่ะ ปะเป็นการจัดงานของเฮามามื้อนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ปู่ย่าอยู่นี่นะคะ เพิ่นมามื้อแรก เพิ่นไปเข้าฝันคนในบ้านค่ะ ว่าเพิ่นมาอยู่นี่ เพิ่นทันแต่มาอยู่ เพิ่นว่าอยากได้ข้าวเม่าคลุกร้อยถาด จึงเป็นที่มาว่าการบวงสรวงปู่ย่าอยู่บ้านฮีค่ะ ต้องถวายข้าวเม่าคลุกร้อยถาด มื้อนี้ก็สิได้เรียนเชิญผู้ว่านะคะ และก็คณะได้ถวาย เพิ่นว่าถวายข้าวเม่าแล้วนี่ สิเจริญงอกงามจังหวัดอุบลราชธานีเฮากะ ข้าวก็จะขึ้นราคา น้ำปลายังกะสิดีนะคะเนอะ เอาปรบมือให้แน่ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวตอกสิให้คุณนายกนะคะ ท่านนายกของเฮาได้บอกหยังกับท่านผู้ว่ากับพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะ เพิ่นก็สิตื้นตันน้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นนี่เฮ็ดงาน 3 มื้อ 3 คืนบ่หลับบ่นอนเด้อค่ะ มาเฝ้าอยู่ เมื่อคืนนี่โทรไปรายงาน หลานลุงว่าในเต็นท์มันมืด ไปให้คนมาต่อไฟให้นะคะ นี่ความทุ่มเทของเพิ่นนะคะ จังไดก็ให้ฝากเป็นแรงเป็นใจ คันเพิ่นได้ลงอีกสมัยหนึ่งก็ซอยเพิ่นอีกนะค่ะ ปรบมือนะคะ นี่
ครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน สส. สุทธิชัย จรูญเนตร ท่านนายอำเภอตระการพืชผล ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรตระการพืชผล ท่าน สจ. ท่านนายก และก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ผมในนามตำบลคำเจริญ ในนามคนอำเภอตระการพืชผล ปลื้มใจและก็ดีใจหลายครับ ที่ท่านผู้ว่าเพิ่นมาเยี่ยมเยียนมาร่วมงานเฮาครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ดีใจหลาย ผมก็สิบ่เว้าอีหยังหลายครับ ว่าโอกาสต่อๆ ไปเพิ่นก็สิมาเยี่ยมเยียนดูแลเฮาคือเก่า อีกคือทางท่านนายอำเภอ ท่าน สส. อันนี้เพิ่นเป็นประจำอยู่แล้ว มีงานยามใดเพิ่นก็มาทุกเทื่อครับ เป็นขวัญใจแรงใจของชุมชนคำเจริญ อำเภอตระการพืชผลเฮา มื้อนี้ก็จะบ่เว้าหยังหลาย ปลื้มอย่างหมอตอกแตกว่าล่ะ ดีใจหลาย จักสิเว้าหยังหลาย ขอบคุณ ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับท่านสสท่านนายก ท่านสจแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานทุกคนครับมื้อนี้ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องมากขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวก่อนสิให้ท่านผู้ว่าได้บอกยังกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวบอกแจ้งข่าวดีกับไทบ้านเฮาก่อนนะคะโดยแห้งสนับสนุนค่ะและก็ด้วยกำลังแข่งขันของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำเจริญนะคะปี69นี่ค่ะบัญชีเฮาสิได้นำประปาส่วนภูมิภาคค่ะ ปรบมือแน่นะคะและก็แอบได้ข่าวนะคะว่าท่านสุทธิชัยเฮากับพักดันให้โรงเรียนบัญชีได้อาคารหลังใหม่นั่นค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะนี่ละค่ะเพิ่นว่าบวงสรวงปูญาหม่องใดนี่นะคะสิเจริญงอกงามนี่ละค่ะเห็นแล้วมันนี่เป็นรูปธรรมอีหลีนะคะขอบคุณท่านผู้ว่าหลายๆค่ะ
ครับ ขออนุญาตน้อมกราบนมัสการ พระเดชพระคุณพระครูเกษมธรรมานุวัฒน์นะครับท่านเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผล ท่าน คณะสงฆ์พระเถรานุเถระ โอ้ท่าน คุณตอกแตกก็ดีท่านคุณพ่อนายกก็ดีเว้าหมดแล้วนะ เพิ่นเว้าหมดแล้วนะฮะ ก็ชัดเจนแจ่มแจ้งเว้าถึงที่มาที่ไป เอ๊ะ ผมสิสงสารคุณจักรจันทร์อาคัมศิริเนี่ยสิฟังออกบ่เนี่ย ฟังออกอยู่ครับเนาะกับ มื้อนี้เฮามีแขกสำคัญนะครับที่ได้ให้เกียรติพี่น้องตระการพืชผลนะครับนอกจากนั้นเองนะครับคุณพ่อในอำเภอก็ดีท่านผู้กำกับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่านสสสุทธิชัยจรุเนตรนะครับแล้วก็สจแน่นนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายท่านนายกสิริรัตน์นะครับ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ พี่น้องสู่ผู้สู่คน ต้องนำเรียนว่ามามื้อนี้ย้อนพี่หน่อยผมขออนุญาตเอิ้นพี่หน่อยได้บ่ครับ <laughs> ขออนุญาตเอิ้นพี่หน่อยพอชินจะเอิ้นพี่หน่อยเนาะกับพี่หน่อยส่วนมาว่า เนี่ยบ้านเฮานะครับมีความดีความงาม มีความลุ่มลึกทางวัฒนธรรมนะครับและก็ที่สำคัญสิ่งที่ชุมชนได้หักแพงซอยเฮ็ดกันมาเป็นปีที่3แล้วสิ่งเหล่านี้ เกิดจากนะครับ แรงกายแรงใจของชุมชนบ่ว่าสิเป็นคุณพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะผู้บริหารของท้องที่ท้องถิ่นนะครับได้มาซอยกันสู่คนนะครับ จะเห็นได้ว่าเขตคำเจริญตระการพืชผลบ้านเฮาโดยเฉพาะหมู่นี้คือศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธนิมิตนะครับซึ่งบอกแล้วพุทธบวกนิมิตนะครับได้สะท้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเฮานะครับและก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของท่านดร.ณัฐอรนะครับที่บ่เคยลืมบ้านเจ้าของนะมาอย่างน้อยที่สุดนะในเรื่องของศูนย์รวมจิตใจต่อไปก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับนอกจากนั้นเองเราเชื่อว่า อันดับแรกเนี่ย ข้าวเม่าแซ่บๆ ครับ นะ อันดับแรกคือคุณจักจั่นได้ทานข้าวเม่าหรือยัง ผมกับพี่หน่อยได้ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีใจที่คนตระการพืชผลมีแต่คนสวยๆ เช่นเดียวกับ สจ.แนนเนาะ กับน้องนุ่งเฮา มีแต่ผู้งามๆ นะครับ ได้มาเฮ็ดซอยกัน นี่คือสิ่งเป็นความดีงาม ผมก็ดีใจที่พี่หน่อยนะครับ ได้ประสานร่วมมือ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา เรื่องการประปา เพื่อคนบ้านเฮา นี่คือสิ่งที่คนลูกหลานให้อุบลได้ซอยกันนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ กิจกรรมนี้เฮ็ดให้พี่น้องนะครับ นางรำนะฮะ อันบ้านเฮาเอิ้นมารำถวายมือแม่นบ่ครับ มารำถวาย นี่คือปฏิบัติบูชา สำคัญที่สุด ปฏิบัติบูชาด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับ การปฏิบัติบูชาด้วยหัวจิตหัวใจได้บุญหลายแท้นะครับ เฮ็ดให้ชุมชนเกิดความสามัคคี มีพลังขับเคลื่อนนะครับ ต้องนำเรียนว่าเวลา บ่แม่นว่าเวลาใดก็ถือว่าเป็นมงคลหมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด การเปิดงานพิธีบวงสรวงปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาในปี 2568 เกิดจากหัวจิตหัวใจของพ่อแม่พี่น้องตระการพืชผล อุบลราชธานี ขอบคุณครับ